ติดมาแล้ว FC ติดมาแล้วหลุดไหม อย่าหลุดแล้ว อย่าหลุดแล้ว มาตีหมายเดิมนะครับหมายอ่างเก็บน้ำนะครับ ไม่ได้มาหลายวันเลย กับเหยื่อริบโรยนะครับเอาคล่องอยู่เลย มาดูกันนะครับว่า มีปลาอะไรกินบ้างนะครับ ปลาช่อนไม่ใช่ปลาอะไรปลาช่อน มาดูกันว่า จะได้ไหมนะครับ ไปดูกันเลยอย่ารอช้า ฝนจะมาแล้วมืดมุมมิมแล้วไปดูกัน ไม่รู้จะได้ไหมนะครับเพราะว่าตาเบ็ดเราหมดสภาพแล้วไม่ใช่หมดสภาพตาเบ็ดหมดแล้วก็ยัง แต่ของที่ผมซื้อมานะ ของเรียบร้อยหมด มาดูกัน ได้ไม่ได้ค่อยว่ากัน ตึง เรีย ไม่มี เงียบกริบ ไม่ค่อยผ่าน เหยื่อเสียทรงหมดแล้ว มีแต่หัวตะกั่ว เบ็ดไม่รู้จะเกี่ยวยังไงแล้ว เกี่ยวยากเบ็ดนี้มันไหลเรียบร้อยลูกตะกั่วไม้แรกก็ศูนย์เลยมาดูหัวจิกดิ โอเคมาดูหัวจิกไม่ต่อสายช็อกโกแลตกันนะครับ เอาเพียวๆเลย ดูที่ ลูกตะกั่วหมดแล้วเหลือง อ่ะตีไม่ค่อยเดินแล้ว หัวจิกมันเบาเกิน มาดูกันนะครับ ว่าจะพางเปรียไหม เล่นแบบเพียวๆเลย ดูอ่ะ มันกัดไม่นั่นติดมาแล้ว FC หลุดไหมติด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  FC ติดติด หลุดตัวใหญ่แล้ว บ้าจริงมันกินไม่นั่นน่ะ ตัวใหญ่แล้ว FC เสียดายมากเลย เห็นไหมไม่รู้กล้องแต่ว่าเมื่อกี้ เสียดายหนัก กินนะครับหัวจิกมันกินนะครับ ทีนี้เราต้องหวดเลย เพราะว่าหัวจิกนี่มันยังไงอะหัวมัน บอกไม่ถูก ตัวใหญ่แล้ว FC เสียดายหนัก บ้าจริง ไม่ได้ตั้งใจด้วยแหละที่ น่าไม่เอาเลย ยังเจ้าถิ่นอยู่ตัวเดียวลงเลย ในวังนี้ เต่าก็ขึ้นแล้ว FC ที่เลยตรงนั้น ทีนี้น่าจะ ปางเปียมั้ง หลุด FC โอ้ติดมาเอ้ยหลุด บ้าจริง ติดไหมติดไหมติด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  FC วิ่งมาแล้วเดี๋ยวเราเล่นก่อน พามาหลุดตรงนี้ บ้าจริง อะไรวะ แล้วมันกินยังไงวะ ยอมเลย สองตัวเลย เราฮัดไม่แรงด้วยแหละเมื่อกี้ มันไม่เต็มปากด้วยแหละ เสียดายมากเลยสองตัวแล้ว แต่ตัวนี้ตัวไม่ใหญ่ ติดมาแล้วพี่ติดมาแล้วหลุดไหม อย่าหลุดแล้วนะ อย่าหลุดแล้ว นั่นแหละFC ติดพอดีเหยียบติดพอดี FC ตัวใหญ่แล้ว ครึ่งโลได้ FC ปากปริ้นไปเลย ปล้ำอยู่นานนัด ตัวแรก มาหลุดบนบกพอดีเลย ครึ่งโลได้ เหยื่อหัวจิกนะครับ ไปดูกันต่อ ใส่ อลังการงานสร้าง เอามา หัวจิกทำงานแล้ววันนี้ เหลือแต่หัวจิกแล้ว บึ้ม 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 บ้าจริงหลุดจริงเชียว หลุดเล่นลาว เหยื่อมีปัญหานะครับเพราะเราไม่ได้ต่อสายช็อคนะครับ มันพันกับตัวเหยื่อ เองเหมือนกบนะครับเหยื่อกบย่าง อยู่ๆก็พาไปเลยแบบนี้ แต่ดีที่ได้ตัววันนี้ ดีที่ได้ตัว หารักคู่นี่หารักตัวเลยนี่หาคู่มันนี่ หาไม่ได้ มีการตอดมีการตอดติดอยู่แล้ว FC ไม่รู้หลุดไหมแต่ว่าไม่รู้หลุดไหม ไม่รู้หลุดไหมติดอยู่แล้ว ตัวไม่ใหญ่ ตัวเล็ก หลุดพอดีเลย ตัวไม่ใหญ่นะครับ ไซส์เล็ก2 แต้มแล้ว ปล้ำอยู่นานนัด เก็บหมด เอาไปปล่อยมั่ง เอาออกจากเขื่อนนะครับ2 ตัวแล้ว ไซส์ไม่ใหญ่ตัวนั้น ว้าหัวจิกทำงาน2แม่เลย FC ไปซื้อกันได้นะครับแต่ผมไม่ขาย เหยื่อไปหาซื้อกันเองนะครับ เราแค่มาตก นั่นเฉยๆ2 ตัวแล้ว ตัวเติบตัว ตัวไม่เติบตัว ตัวเล็กนิดเดียวยังจะมากินเลยนะ เรียบร้อย กี่นาทีแล้วหยิบ มาดูกันต่อ เอา เปรี้ย ยังไม่รอบสระที FC เดินในรอบสระเลยวันนี้เลได้กี่ตัว หลุดหลุดหลุด หลุดติดมาแล้วสิ ติดมาแล้ว โอ้ปลาเข้าอะไรลาว ปลาจริงปลาข้องหิน FC ตัวใหญ่เลยเนี่ย เปรี้ย ลมเริ่มแรงแล้ว จะออกเลยจะออกเลยช่างจริงปลานี่ ถ้าไม่ผูกถุงก็ออกเลย มันแทกไปเรื่อยนี่ปลาหมอไอ้ปลาช่อน บึ้ม เอา ตัวใหญ่ๆรักตัวเลย ไม่กินแล้ววันนี้ โอเคฮักษาไม้เลย FC หลบก่อนเลยฝนจะมาแล้ว เงียบ เงียบกริบ มันกล้องอะไรตรงนั้น น่าจะเป็นลวดเป็นอะไรตรงนั้น เงียบคลิปเงียบคลิป ลมฝนมาแล้วที อ๋อสักสามสี่ไม้เลยหลบแล้ว ขีบกินแคบกินแล้วปลา อีหลบแล้วดิ เปีย เปีย เงียบแล้ว ไปฝนมาแล้วคนออกสักทีเลย ก็ได้สองตัวนะครับ ปล่อยสักตัวหนึ่งตัวเล็ก ฝนมาแล้วเดี๋ยวมืดมุ้งมิ้งหมดเลย